สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบหก มกราคม ปี สองห้าหกเก้า ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงต่อจากวันนี้ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตเคลื่อนไหวในกรอบทางเทคนิคหลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ผ่อนคลาย หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐลดท่าทีที่แข็งกร้าวต่ออิหร่าน โดยเขาไม่ต้องการที่จะทำสงครามกับอิหร่าน พร้อมเรียกร้องให้อิหร่านหลีกเลี่ยงการโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาค นอกจากนี้ทองคำได้รับแรงกดดันหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาแข็งแกร่งเกินคาด ส่งผลให้ตลาดปรับลดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง หนุนค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความไม่แน่นอน ความตึงเครียดรัสเซียยูเครน ความต้องการครอบครองกรีนแลนด์ของสหรัฐ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และการเดินหน้าเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องของธนาคารกลางต่างๆ รวมถึงกระแสเงินไหลเข้าสู่ อี ที เอฟ ทองคำต่อเนื่อง ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดสามห้าห้า จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองคำเพิ่ม ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดแปด ตัน สำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคมรวมถึงการแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ และ สี่พันห้าร้อยสิบ ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันหกร้อยห้า ดอลลาร์ สี่พันหกร้อยสิบสาม ดอลลาร์ สี่พันหกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ สิบหก มกราคม ปี สองห้าหกเก้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ ห้า ครั้ง ราคาครั้งที่ ห้า ปรับลดลงมาอีก ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ